คนเกิดวันพฤหัสบดี คำครูเดือนตุลาคมหกเจ็ดก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำนางตาเห็นและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุดปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ไพ่ใบแรกไพ่ขึ้นมาเลยว่า ได้ใจ หากจะเอาชนะใจใครเราต้องเข้าไปนั่งอยู่ในใจเขาให้ได้เสียก่อนถ้าอยากให้คนอื่นยอมรับเราต้องเรียนรู้เข้าใจเขาก่อน ให้ความเห็นอกเห็นใจในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกันที่ดี ไพ่ขึ้นมาว่า อย่าน้อยใจคนที่คอยตักเตือนเรานะลูก ถ้าเขาไม่รักเขาไม่ทำนะ เป็นเครื่องเตือนใจให้เรายอมรับความแนะนำจากคนที่หวังดีแม้อาจจะฟังดูเข้มงวดแต่จริงๆแล้ว เขา ทำเพราะความรักนะลูก ไพ่ขึ้นมาว่า นับจากนี้ ชีวิตของเจ้าจะมั่งมีสีสุขหนี้สินที่มีจะคลี่คลายเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะ เดือนนี้ความสุขความสำเร็จกำลังมาหาเราปัญหาที่เคยค้างคาก็จะคลี่คลายลงแล้ว หวังว่าคำแนะนำจากไพ่คำครูในเดือนนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนและอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับ ชมคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปและขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับทุกๆคน